สวัสดีครับพี่น้องหากับค้นข่าวแล้วพี่น้องจ้าเมื่อยยังบ่ได้พักเลยจ้า
เอาไป
บอกว่าไปลุยงานต่ออ่ะสัน
ไปงานต่อแล้วครับผมพี่น้องเอ๋ย
โอ้ย ให้กระเทยพักเลยเนาะ
งานมาตั้งแต่ข้าวยังไม่เสร็จเลยงาน
งานมาเลยข้าวยังไม่เสร็จเลย
งานเข้า
แห่งกระซองอาลานพี่น้องจ้านั่งรถซาเล้ง
ครับ
คือว่าขับรถจากเพิ่นนำจังไว้เนาะ
ครับ ครับ
เอาซาเล้งไปทำไม เออ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นไอ้นนท์วันเอาเอาไปใช้แล้ว
อ๋อเอาไปใช้บอก
ครับไปไปหาหมอไปอะไรตอนเย็นนี่นะ
ก็ขับซาเล้งไปก็ได้นี่
ครับเจนนท์ขับไม่แข็งก็ดิ
เอ้ยซาเล้งมันไม่ล้มหรอก
เข้าป่าอีก เข้าป่าสิงานนี้หาทางแวะไม่เจอเลย
<laughs>
เจนนท์ขับซาเล้งไม่ถนัด ครับครับครับโอ้ นี่
หลุมเยอะแยะโอ้
มันเท่าไหร่
หลุมจะไม่มีทางจะไปเลยค่ะ
ดีว่าไปไปถึงเขาว่าขนเสร็จพอดี
ก็ตีรถกลับไง <laughs> ขับรถเล่น
<laughs> รถเล่นหมด ร่างกาย
น้ำมันเต็มถังไหม <laughs> หน้าโทนิวมาได้ในเกี่ยวจากต้นเลยจะขอเลยพี่น้องเอ้ยนายไอ้กอง หน้าเฮาก็แล้วไปแล้วสองทุ่งเนาะ
อ่า
รวมรวมสองทุ่งก็ ร้อยห้าสิบกว่ากระสอบ
พอได้กินอยู่ครับ
ก็ใส่กินอยู่ ปีนี้นาวขึ้นเล่าเบิร์ดพี่น้องเอ้ยยังไม่ได้ขายจากสอบ
อ่า
ปกติหน้าเทนน่ะสิขาย หน้าอันน้องมังกรก็สิขาย สิจงไว้แต่หน้าลุ่มเท่านั้น หน้าลุ่มก็ร้อยสิบร้อยสามร้อยสามสิบก็ว่ากันไปเอาไว้เบิด อันนี้โนด เทเหล้าเบิดเลย เหล้าจนมันสิไหลกลับเลย
เท่าไหร่ร้อยห้าสิบถุงเนาะ
เออร้อยห้าสิบกว่า เออนี่เป็นเกี่ยวแล้วแล้วนี่ก็ได้ ทางไปพี่น้อง
นอนตัวนี้
เอาบริภาคซ้ำอันเนี้ย
ขนาดเขาดำหลังก็
มาข่าวมาเศร้าเลยกับข้าวโคกกองยังมาแล้วซ้ำกันยังหาให้เมื่อบ้านไปร่วมงานเพิ่น มาแต่งานกับปั่นเข่าต่อ ผมจะพักเลยค่ะ ปั่นข้าวเสร็จก็ขนข้าวขนข้าวเสร็จก็
งานต่อ
ลุยงานต่อ โอ้โห ห้าร้อยนี่ใช้คุ้มเลยเนาะ
ตรงนี้กำลังขายดีครับ ขายแรงงานนะไม่ได้ขายอะไรนะ
ห้าร้อยนี่ใช้คุ้มเลย
ขายแรงงานกำลังขายดีตรงนี้
ขายแรงงานห้าร้อยคุ้มมากค่ะ
วายวาย ทางอาจจะวิบากหน่อยนะพี่น้องเอ๋ย
แม่นางลำบาก เออเพิ่นเอาลงรถเอารถลงบ่เนาะเอารถลงนี่พี่น้องอย่าไปเจอกันอยู่บ้านปังแต่พี่น้องจ้าเป็นอะไรสภาพ อันฝนตกน้ำข้าวเปียก
อืม
ป้าดคนข้าวเปียกว่าสั่นคุณอาวนึกถึงนาน้องมังกรปีก่อนไหม
ได้
<laughs> หนักก็หนัก
ยังไม่เปียกนะ
โอ้ไม่ไหว
นั่นโชคเลยไม่เปียกนั่นน่ะ
ไม่ไหวแบบนั้นแบบแบบเหมือนเหมือนกันนั่นแหละหนูว่า
ได้
น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ
นี่เหรอได้ทุกปีใช่ไหม
อันนี้ทุกปีอ่าไปเบิ่งสภาพกันถ้าฝนตกหนักที่ไหนคะล่าสุดนะ อืมมัดข้าวยังไม่เสร็จเลยค่ะ ให้หนูมาเกี่ยวข้าวอะไรกัน <laughs> เออฝนยังไม่ได้ตกแห้งนะพี่น้องมันตกพุ่นแห้งนะอยู่พุ่นฟังหวยไปพุ่นมีแต่เสียงเขาตัดเขาโอ้โหข้าวเพิ่นงามเด้อปีนี้สิได้จักสอบได้เลยได้หกสิบสอบพี่น้องเอ้ยสิฮอดร้อยพุ่นบ่เนาะปีนี้ฮอดร้อยบ่จักตัวมัดนี่ก็แม่นติเนาะหรือบ่แม่นวะยังบ่ได้มัดเขากำลังเริ่มมัดอยู่เดี๋ยวซูมให้ดูเนาะนั่นน่ะมีใครบ้างบ่าวซินบ่บ่บ่าวซินบ่ได้มาลืมไผวะอันนั้นบ่แม่นดอกคนเขาเสื้อแดงกับเสื้อลายนะคนเรามีแค่นี้จีโน่น้องหลังพ่อน้องเทนแล้วก็พ่อมินนี่ <laughs> อะไรกัน <laughs> ซูมเห็นหมดทุกคนเลยนะอย่าคิดที่จะหลอกหนูนะหนูซูมอันนี้คูณยี่สิบเนาะคูณไกลสุดนะนี่สายตาไม่ดีเห็นหมดใครทำอะไรเห็นหมดเลยนะนู่นนะนู่นมาไกลๆเลยพี่น้องจ๋าให้หนูมาเกี่ยวข้าวเหรอเกี่ยวไปอยู่ในไซเนาะหาเกี่ยวกันบรรยากาศยามแลงบ้านแม่มินนี่พี่น้องเอ้ยลงไปก็จะเป็นหน้าน้องจิโน่ลงไปทางนี้ตาตะนำปะวะอืมกลิ่นไม่พึงประสงค์อันนี้น่าจะเป็นข้าวตัดเนาะหรือเกี่ยวอะเกี่ยวบ่เกี่ยวค่ะอืมความว่าข้าวงามแฮงใช้ว่าให้หนูมาคนเขานะบอกโอ้ยเป็นผักพร้าวเบิดเป็นผักพร้าวเบิดเข่าก็ได้ ความว่างามแฮงจะเป็นพาวๆเบิด อืมสะออนกอข้าวเด้
สี่โมงปลายเลย สี่โมงสิบ
สองคนนี้เกี่ยวข้าวนะ
สวัสดีค่ะ
ใช้หอยนุ่มคนขาว
เกี่ยวเอาเฟืองมัน
สองคนแล้วเจ้าบ่มาจักเทื่อ
เกี่ยวเอาเฟืองมัน
บ่ได้แม่นนาทีข่อยได้
โอ้
เนี่ยนะ
ผักปลาไปชงทงเด้อผักไป ปลาแห้ง ไว้สูงอยู่บ่
เฮ้ยในกระตาดิ
เกี่ยวเขาอัน ขี้หมูเค็มเค็มขี้หมู หมูมีหอดมัน เม็ดเต็มเลย
เต็มลายกระต่าย
มันเป็นผ้าๆเบิดเนาะ
แต่เสียดายเนาะ
น่าเสียดายอันนี้ งามโพด งามอันนี้
บ่ยายให้มันเกี่ยวเอาตอนมันสุกใหม่เนาะ
คันดำ
อืม
ตอนมันสุกใหม่มันเป็นอะไรลอย
ตอนเจ้าจ้างคนนะ
อืม
ตอนเจ้าจ้างคนนะเจ้าผัดบ่จ้างเขามาเกี่ยวทางก่อน ทั้งนั้นมันบ่ตาย คนเอียงตลาดเนาะ
หมามันก็ตื่นอยู่เด้อยาย
ตลาดเลย
เนาะ
สู้รบกับเลขาอืม
หมามันก็ตื่นอยู่
ตื่นมา
เดี๋ยวนี่ตัวตื่นก็มี
รวมซีหมอกหมอกหมอกคือบ่
ปนกันนั่นแหละมันก็ได้
หมามันก็ตื่นอยู่ นะฮะงามเกินงามเกิน
ยาเครื่องนึงนะใส่กันได้
เอาแล้วเขาจึงถามเจ้าว่าตอนมันสุกนะมันมันเป็นอันนี้บ่
มันก็แรงปกติอ่ะ
อยู่
แทนที่เกี่ยวแต่มันแรงปกติเนาะ
เคยแล้วว่าทางนี้เจ้าน่ะมันสุกก้อนมันว่ะ สุกก้อนตั้งแต่เขาเปิดแล้วไปหาป่ามันเด้อ มันว่ะ บ่ว่ะ
ยายเหลือเท่านี้ข่าวนะ ข่าวเกลียนเหลือเท่านี้
ถามให้ก็ตีว่ามันน้อย
ผัดอันบ่เกี่ยวก้อนมันผัด มันก้อยที่มัน มันแม่น
บ่สมมุติหันไปไหนนะบ่ปล่อยกินน้ำขี้มูกมามันก็ยังสิเข้มนั่นอยู่บ่
ก็บ่เข้มละเฮ้ยมันก็งาม
มันก็ยังเข้มคือเก่านะยายเพื่อมันสิจืดขี้หมูก็ได้
เกี่ยวเอาไว้เนาะ ประวัติศาสตร์
นี่นาโน่นั่นเด้เพื่อสิจืดจักปี
อืม ยังปล่อยทางเนื้อแบบ อันนี้เขาอันเรื่องอะไรยังเอามาใส่
แล้วค่อยบอกเพิ่นอยู่ว่าอย่าเอาไปใส่แม้กันวะค่อยว่ามันสิเป็นกระเสิร์ฟได้ดะเพิ่นยังบ่ฟัง
เอาเอา
เพิ่นว่าเฮายังเอาขี้หมูใส่อยู่เด้อ ตัวอย่าเอาใส่ว่ามันสิเป็นกระเสิร์ฟตัวมันเป็นหมากนะ
เห็นบ่ผู้บ่าวน่ะน้อย
อืม
หล่ออยู่
รอจนขา
ว้าย
ไม่ได้สนใจผู้ชายค่ะ
โอเค
ยังมายืนให้กำลังใจบ่เดี๋ยวนี้หรือไหน ฮะ
มันยืนกำลังใจมันยืนเบิ่งซื่อๆเนี่ย
แล้วก็เกี่ยววิน
หัวบริยานจะกี่เกี่ยวจ้ะนะ มันจะบินฮอดไซ
มาก็มาค่ำ
โอ้โห ให้กับคนเข่าขึ้นล่าวแล้วด้วยค่ะ
แบกเขา
คนข้างในยังไม่ได้พากค่ะ
แบกสับเข่าอีก
เอ้ย
แบกอยู่บ่
ระดับข่อยแล้วเขาเห็นทุกอย่างค่ะ เป็นทุกอย่างค่ะยกเว้นเป็นทำลูกค่ะทำได้เป็นทุกอย่างหมด
โอ้
ลูกเห็ดบ่เป็นค่ะ
เป็นลายแล้วเขาบ่เอาบ่
เอาซ้อน
เป็นร้ายเลยครับบ่าว มันเพิ่งตัวเองเป็นโพด
เป็นลายก็บ่ดี
เป็นร้ายกับบดี โอ๊ยเกลียดสปาเจ้าของ
<laughs> คอยออกหน้าเฮ้ยแอมมาลาเพราะว่า
หืม
ว่าค่ะ อัน ต่อไปนี้เองมาได้ก็ตกใจเบิดเนาะกันก็ตกใจเบิดเลยเฮ้ย
อืม
แต่เดียวว่าอันเป็นนี่อีหลีกันคือว่าบ่ได้เอาหยังนะว่ะ บ่แล้วเพราะว่าอยากเอามาข้าวโพดให้
อืม
โอ้ยหากินหัวคนเอ้ยอันนี้ตกใจเบิด
ให้พี่น้องมาเกี่ยวซอยเพิ่นจะ กำสองกำ หน้าน้องมินนี่นะคะวันนี้ ให้มาค้นข่าวซอยเพราะว่าให้หนูมาเกี่ยวข่าวซอย ผิดคาดตั้งเยอะเลยค่ะ ทำไมถึงทำกับกระเทยได้เนาะ จะนายจะดำมาก
เธอแข็งแรง เขาก็เฮ็ดได้แต่ว่า
ยังก็เอาพี่น้องเอ้ยเอาเบิดทุกอย่างนั่นเอง
อันนี้คืออยากได้ลูกเป็นกระเทยคือบ่เห็นได้
เนาะยาว
เอออลีเด้อข้อยอยากได้
<laughs>
มันเฮ็ดได้ทุกอย่างอลี เนาะเจ้าว่าบ่
ง่าย
บาดเท้าคือบ่มากขนาดบอกคนร้ายจังค่ะไม่ชอบเลย
ข้อยนี่มักอยากได้กระเทย
คนที่อยากได้นะไปบ่ได้แบบคนร้ายนะบางคนบ่อยากได้โอ้ย
ข้อยอยากได้
ค่ะ
ได้ลูกเป็นกระเทย
ถ้าเจ้าได้ลูกชายจะกระบอกเฮ้ยจะติดกระเทยค่ะลูกหลา แต่บ่เป็นซะบ่ พักขยงงามแต่ยาย เนี่ย
ให้แล้วอาเก็บ
งามไปเลยก็ได้
ตัดเอาแล้วไปเลือกเอาตัดเอาแต่ยอดมันได้
นะ
ทำไง
อันนี้ แล้วเขา
เกี่ยวเบิดทุกส่วนทุกเกาะอะไรนี่
อืม
เดี๋ยวตัดเอาตาย อย่าให้มันออกดอกแม่แม่เรามันจะเกี่ยว
อืม
ตัดเอาตอน
เอารวมอยู่แล้ว
เกี่ยวเอาโลด เกี่ยวแต่ยอดมันนะก็ตัดโลด
โอ้ยแต่เสียดายเลยเนาะสายนี้ เสียดายดิ
เจ๊เพิ่น เขาเพิ่นงาม เพิ่นบุเขาเกี่ยว
เสียดาย
โซ่ไว้อยู่
สิซื้อไว้บาดมันแดงเกี่ยวโลด
เออมันได้เกี่ยวรถใหญ่แค่พูนประตูข้ามนะ
ฝนก็ตกเรื่องมื้อละตามเสียงมื้อนะ
เพิ่นก็ถาพายุเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นแล้วเลยได้ สามคืนหัวยาว
ตามมื้อผู้เกี่ยวที่ไปให้เลย
อ่าเป็นเกี่ยวมือเดียว
อืม
แต่ว่ามือเดียวแล้วให้เกี่ยว ช่วงเช้า ประมาณเออโมงปลาย โมงปลายต้องเกี่ยวหน้าโน่นแต่ลงไปใส่หน้าอาทินนะไปใส่หน้าดุมไปใส่หน้าอาทิน
ทงมันเที่ยงมาแล้วแหละ
แล้วไปแล้วค่ะ
บ่เรือบ่ให้
ค่ะ
นั่นจะนอน
ยังแต่ขจารอานนท์กับนาน้องมังกร ยังท้องทง
มาบักเขาเด้สะ
ฮะ
มาบรรทุกบ่ มาบักเขา
ซุกจะมันหักบทเสมอทั้งลุ่มนะซุกแล้ว ไปเกี่ยวมือได้อีกได้นี่ มืออื่นเขาจะมาเกี่ยวอยู่บ้านอันนี้
อืม
เกี่ยวนะ เขาก็เรื่องเจ็บถุงไปทางนั้นกัน
อยู่กะ
ฮะ
เขาไปตัดบ่
เฮ้ยมาซอย
อืม
จ้างจ้างคนมาซอยมาซอย ซองคนมาซอย มามือมืออื่น ใช่มาซอยเกี่ยวเขา
อืม
สาวลูกสาวกลางกลางงานยุ่งลายลูกสาวกลางแล่นใต้แล่นเหนือ
ให้มันเดียวเห็นเห็น
อืม
ขับบ่มาคิดมันคือว่า
ยายหมูจะคือห้องดังใช่ไหม
อืมหิวอะ หิว
คือบอกไปเกลือมัน
เกี่ยวเป็น
<laughs> เนี่ยบอกข้าวหมูเกลือหมูบ่เป็น ไม่น่าเชื่อหรอก พูดไปใครจะเชื่อ
บ่ก็สิปล่อยตัวน่ะตัวนี้อยู่
พูดไปใครจะเชื่อว่าเกลือไม่เป็น นะ
ค่อยก็บ่ได้เกี่ยวได้เดี๋ยว เกี่ยวบ่มือ
อาหารแม่บ่ม่านแม่ม่านอยู่ แม่ลูกอ่อนอยู่
แต่เก้านะอัน แต่เก้าค่อยรอน้ำไปมันจะค่อยซื้อจ้ะ บัดนี้บ่ได้ซื้อแล้วบ่อยากซื้อก็ได้ ซื้อมันไว้
โอ้ซ้อนให้นี่เด้อเสียดายอ่ะ ยายถ้าเกี่ยวเอาลูกมันยายนี่ลูกมันกำลังออกมานี่ยาย
โอ้ยมีแต่ใส่เยอะๆแล้วมันเกี่ยวให้
ว้ายลูกมันกำลังออกมางามกับงามกระดอ
บ้านนี้จึงปล่อยเกี่ยวใบมันนะกล้วยมัน
นี่ บอกว่างาม
ผิดคาดมาหันพี่น้องเอ้ย ผิดคาดอะไร เดี๋ยวให้มาค้นข่าวสะดอกมาเกี่ยวข่าวนี่บ่ คิดว่า
พระทางเทคนิค
ว่าคนบ้านนั่นบ้านพ้อยสามนั่นคนตกน้ำจะไล่ข้าวว่าซ่าน
อืม
คือว่าข่าวเพิ่นนั่นเกี่ยวน้ำบ่แล้ว ยายมันงามแต่ยายมาหนึ่งพูดน่ะ
โอ้มันสิแห้งอะไรเด้เว้าตื่นเอานั่นแหละโอ้ให้มาให้เนาะ
เอาคือว่าสิแช่น้ำคือน้ำน้ำมันก็สินั่นบ่วะ
ถ้ามันเฮิงมันก็สิไหลคือว่า
พี่กายเนี่ยบ่หน้าบักขาวแช่น้ำ เห็นอยู่ที่กายที่ย่าง พี่กายอยู่เลยคนไปจ่อย
หน้าไป
นั่นเขาเว้ย
หน้าเอาดาเด้ มึงก็อีจ่อย
เออ หนูก็มาพี่กายนี่
จ้อยมันไปใช่เด้
รอแถวนั่นแล้วก็มาตาน้ำนั่นแหละ พี่กายหนูก็มาโสดกายคือ
ก็เขาสิเกี่ยวกับรับจ้าง
ถ้าบอกเกี่ยวขยะแล้ว
น่าสวยได้
ได้บ่รถไถหนึ่งนะคะ
ไปได้
คือเพิ่นอะมัดเนาะ
อ๋อคือขึ้นอีก แล้วแต่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้ เจ้าภาพบ่ว่าขึ้นตกลง
พ่อบอสนี่ คือพ่อข้าวลายแท้ ยายนี่บักงานนี่มาปะนี่
เป็นได้เพราะว่าอันป้าต้องเข้า
ยังขืนไวแท้
เราไปกินนะไปเกี่ยวน้ำใต้
ฮะ ที่นำเลย
ไปเกี่ยวรถเข็น
เกี่ยวมาชุดเนี่ยเป็นบ่
อ๋อมันปลาข้าวแห้ง
แพง แพงอะไรเนี่ย งามหลายตายน้ำเขาก็โอ้ อย่าเฮ็ดไปเชื่อได้แบบนี้เด้อ คันแม่นว่ามาเกี่ยวแต่กูก็ซ้ำจะได้หลาย
มันบ่ได้รีบได้ข่าว เสียดายเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย เราไปเกี่ยวทางสวนลุมก่อน โอ๊ย โอ๊ย ลมคอง เดี๋ยวบรรยากาศสนิทเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นั่งโง่เนาะ ว่าเขาจะอยากรู้ หกโมงแล้วฮะ
บรรยากาศดีอะไรอยู่ยาย บรรยากาศดีมากเลย